สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังค่ะเจอหน้าเราสองคนเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากรายการ Happy Place ค่ะมาพบกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะพี่ฝนพี่ฝนคะเข้าเรื่องเลยละกันช่วงนี้เนาะฝนตกหลายพื้นที่หลายจังหวัดก็ยังคงมีน้ำท่วมฝนตกอยู่เช่นเคยนะคะซึ่งฝนตกที่จะตามมาก็คือน้ำท่วมน้ำท่วมก็เกิดข้าวของเสียหายเนาะสิ่งของต่างๆถูกพัดพาลอยไปกับน้ำ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญเลยก็คือมีโรคที่มากับหน้าฝนหรือว่าน้ำท่วมด้วย
อา ใช่ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะสภาพจิตใจค่ะพี่ฝนที่เราจำเป็นจะต้องได้รับการดูแลและรักษาไม่แพ้กับเรื่องโรคเลยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ หลาย ๆ คนก็อาจจะเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาที่จริง
ค่ะ
ๆ ไม่มีใครอยากให้เกิดนะแต่ว่าเวลาที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะต้องพยายามดูแลจิตใจกันไปนะคะ
อา
เรียกได้ว่าวันเนี้ยเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการฮีลใจหลังน้ำท่วมค่ะน้องฟ้า
ค่ะ ค่ะโอ้โฮหัวข้อนี่ดีมากนะเพราะว่าบางทีเราอาจจะหลงลืมไปบ้างเนาะว่าจิตใจเราก็ต้องด้วยได้รับการดูแลด้วยเช่นกันค่ะพี่ฝนเอ๊ะแล้วอย่างงี้มันมีวิธีอะไรบ้างคะที่เราจะดูแลจิตใจของเราได้บ้าง
เนาะ ค่ะ สำคัญมากเลยนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีวิธีที่จะมาส่งเสริมนะคะ
ค่ะ
ให้เราเนี่ยได้นำไปปรับใช้กันในชีวิตนะคะ
ค่ะ อืม
เรียกได้ว่าเป็นหลักการ สาม สอค่ะ เรามาเริ่มกันที่สอแรกเลยนะคะ
ค่ะ อา
สอแรกก็คือการสอดส่องค่ะ สอดส่องก็คือการสังเกตพฤติกรรมอารมณ์ของคนรอบข้างนะคะ
อืม
ไม่
อืม
ว่าจะเป็นคนข้างกาย คนในครอบครัวนะคะ
อืม
ว่าเขาเนี่ยมีอาการผิดปกติอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
มีอาการซึมเศร้าเครียดนอนไม่หลับไม่พูดไม่จา
อืม
ที่ว่าเรียกได้ว่าเป็นการอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
อ๋อ
อันนี้ให้เราสังเกตดีๆค่ะ
อืมเหมือนแบบว่าวันหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ร่าเริงพอมาเจอ่เหตุการณ์นี้เนาะก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนที่ว่าอ่าพูดน้อยลงหรือซึมซึมอะไรอย่างงี้มีอะไรอยู่ในใจใช่ไหมคะ
ใช ใช่ รู้สึก มีอะไรในใจแบบนี้นะคะ รู้สึกเครียดค่ะ
อาเพราะฉะนั้นเราจะเข้าไปถึงสสองค่ะสที่สองก็คือการใส่ใจรับฟังนั่นเองค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
การใส่ใจรับฟังด้วยการเทคนิคการโอบกอดคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดของเรานั่นเองค่ะแล้วรับฟังปัญหาร่วมกันว่าเขามีปัญหาอะไรหรือไม่
ค่ะ อา
แลกเปลี่ยนปัญหานั้นด้วยกันค่ะแล้วก็ผ่านพ้นปัญหานี้ไปด้วยกันค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นการให้กำลังใจกันที่ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เรามาที่สอที่สามกันเลย สอที่สามนะคะ เรียกว่าการส่งต่อเชื่อมโยงค่ะ
ค่ะ
ถ้าหากเราเห็นว่าคนรอบข้างนะคะ มีพฤติกรรมหรือว่าอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่มีทิศทางที่ดีขึ้นเนี่ย
อืม
ขอให้เรานะคะ ให้ความช่วยเหลือเขาเท่าที่จำเป็น
ค่ะ
หรือว่าเท่าที่เราพอทำได้ แต่ว่าหากไม่ดีขึ้นเนี่ย เราควรที่จะส่งตัวนะคะ ให้เขาไปฟื้นฟูจิตใจกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อที่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แต่ที่สำคัญเลยนะคะ
ค่ะ
เราไม่ควรที่จะหันหน้าไปพึ่งพาเหล้าบุหรี่สุราหรือยาเสพติดหรืออบายมุขต่างๆนะคะ
อืม
เพราะว่า เอ่อ ที่แท้จริงก็คือสิ่งเหล่านี้ไม่ช่วยแก้ปัญหาได้นะคะ
อืม
แทนที่จะลืมความเครียดเนี่ย อาจจะทำให้เราเนี่ยติดยาเสพติดนะคะ อาจจะลุกลามเป็นปัญหาด้านการเงินได้ค่ะ
ค่ะ
ที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ขอให้เราเนี่ยตั้งสติแล้วก็วางแผนแก้ไขดีกว่าค่ะ
อืมใช่แล้วค่ะเรียกว่าถ้า เราปฏิบัติตามสามสอเนอะแล้วก็จะผ่านวิกฤตแล้วก็ร่วมฮีลใจจิตใจของเราแล้วก็คนรอบข้างไปด้วยใช่ไหมคะพี่ฝนค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเรียกได้ว่าพวกเรานะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ
ใช่ค่ะ
ผู้ที่ยังประสบภัยน้ำท่วมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วสาระดีๆวันนี้นะคะทุกคนก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ